สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีโกนหนวดกันหน้านะครับ โกนหนวดกันหน้าเป็นคลิปเต็มนะครับ คลิปนี้นะครับ อาจารย์วันดีไม่ได้เร่งคลิปนะครับ มาชมกันนะครับ ทำแบบไหนให้ง่าย กันแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ มาชมกันนะครับ ดูวิธี วางใบมีดนะครับท่าจับใบมีด ตำแหน่งการยืนนะครับ มือซ้ายที่อยู่หลังใบมีดโกนนะครับ คอยดึงนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีถนัดมือขวานะครับ จับใบมีดโกนมือขวา มือซ้ายจะอยู่หลังใบมีดโกนตลอดนะครับ จับให้ตึงก่อน นี่คือวิธีนะครับ ตำแหน่งการยืนก็สำคัญนะครับ ดูว่าอาจารย์วันดียืนตำแหน่งไหนนะครับ เวลาโกนหนวดโกนเครานะครับ เวลากันเวลาโกนจะแบ่งโกนนะครับ โกนแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บ หนวดเคราลูกค้าจะเส้นใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ทำแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บ ทำแบบไหนให้ง่ายนะครับ ดูวิธีวางใบมีด เอียงใบมีดให้ได้องศานะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ครีมโกนหนวดที่อาจารย์วันดีใช้ทาก่อนโกนนะครับ คือครีมนวดผมนะครับ เลือกกลิ่นที่หอมๆนะครับ ครีมนวดผมทั่วไปนะครับ เลือกกลิ่นที่หอมผสมน้ำนะครับ แล้วทานวดลงไปให้ถึงผิวนะครับ จะทำให้กัดง่ายโกนง่ายนะครับ มาชมกันนะครับ ใบมีดโกนเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ดูวิธีทำนะครับทำมือเบาๆนะครับ อาจารย์วันดีไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ เวลา กันนะครับ มือซ้ายนะครับ เป็นตัวดึงสังเกตดู จับให้ตึงนะครับ มือซ้ายนิ้วโป้อยู่หลังใบมีดโกนตลอดนะครับ เหมือนเราดึงหนังยางเส้นเดียวกันนะครับ ใบมีดโกนเราจะวางให้ได้องศานะครับเราจะทำให้ใบมีดเราคมนะครับ ถ้าเรากันช้าโกนช้า ถ้าครีม นวดแห้งก็ทาผสมน้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วถึงค่อยโกนต่อนะครับ จะทำให้งานเราง่ายนะครับ ลูกค้าก็จะไม่เจ็บด้วยนะครับ กันแบบไหนให้ลูกค้าสบายนะครับ สบายหน้านะครับ ทำมือเบาๆนะครับ ค่อยๆทำช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำช้าๆนะทำมือเบาๆนุ่มๆนะครับ มาชมกันนะครับ ทำแบบไหนให้ลูกค้าสบายหน้าทำให้แบบไหนให้ลูกค้าสบายใจนะครับเวลานอนจะได้ไม่เกร็งนะครับ ทำมือเบาๆนะครับ ทำแบบไหนไม่ให้ลูกค้าเจ็บ โกนแบบไหนให้สะอาด ทำเวลาได้เร็วนะครับ มาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูเต็มคลิปเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีไม่ได้สปีดคลิปนะครับทำช้าๆตามธรรมชาติเลยนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับประมาณ7นาทีโกนหนวดกันหน้าครบเลยนะครับ คลิปนี้มีโกนหนวดแล้วก็มีกันหน้านะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับ ทำแบบไหนให้ง่ายทำแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ นะ วางใบมีด วางมือดูตำแหน่งการยืนนะครับตามในคลิปได้เลยนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ดูตำแหน่งการยืนด้วยนะครับ โกนใต้ปากอาจารย์วันดีจะยืนด้านหลังนะครับ แบ่งโกนนะครับซ้ายขวากลางนะครับทำตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ โกนหนวดโกนเคราแล้วก็กันหน้านะครับ โกนหนวดโกนเคราเสร็จแล้วกันหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนใบมีดโกนใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่เจ็บนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ มาชมกันนะครับทำแบบไหนให้ง่ายทำแบบไหนให้ลูกค้าสบายหน้าสบายใจนะครับเวลานอนจะได้ไม่เกร็งนะครับ เวลาเราใช้ใบมีดโกนต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ เวลากันหน้ากันไปตรงไหนใช้ปลายนิ้วลูบตามนะครับจะทำให้ลูกค้าไม่แสบนะครับ มาชมกันนะครับกันทุกตารางนิ้วเลยนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆ ทำมือเบาๆครับ ลากช้าๆเบาๆนุ่มๆนะมาชมกันนะครับ ลูกค้าก็จะสบายนะครับ ลูกค้าบางคนก็โกนแต่หนวดนะครับไม่กันหน้าลูกค้าบางคนก็กันแต่หน้าไม่โกนหนวดโกนเครานะครับ อันนี้โกนทั้งหนวดทั้งเคราทั้งกันหน้านะครับครบเซตเลยนะครับ มาชมกันนะครับ ร้านอาจารย์ดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ โกนหนวดโกนเครากันหน้านะครับ ทำแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับทำแบบไหนให้ได้เร็วนะครับ นะ ใบมีดโกน เราต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับทำให้ลูกค้านะครับ อาจารย์วันดีก่อนโกนอาจารย์วันดีใช้ครีมนวดผมนะครับ ทาผสมน้ำนะครับ เลือกกลิ่นที่หอมๆนะครับ จะใช้ดีนะครับ ทานวดลงไปให้ถึงผิวนะครับ ก่อนที่เราจะโกนหนวดกันหน้านะครับ ลูกค้าก็จะไม่เจ็บนะครับทำมือเบาๆ เพื่อความสะอาดเราต้องเปลี่ยนใบมีดโกนใหม่ทุกครั้งนะครับ ดูตำแหน่งการยืนนะครับ ดูวิธี วางใบมีด วางมือนะครับสำคัญนะครับตำแหน่งการยืน จะทำให้เราถนัดนะครับ ทำตามในคลิปได้เลยนะครับ เป็นวิธีที่อาจารย์บัณฑีทดลองใช้แล้ว ได้ผลดีนะครับ ลูกค้าจะชม อาจารย์บัณฑีนำมาถ่ายทอดเก็บทิ้งไว้ให้ชมนะครับ เสร็จแล้วก็จะเช็ดผ้าเย็นนะครับ ให้ลูกค้าเช็ดทุกที่ที่โดนใบมีดโกนนะครับ จะทำให้ไม่แสบนะครับ ลูกค้าก็จะสบายนะครับ นะเท่านี้ก็จบแล้วนะครับ วิธีโกนหนวดกันหน้าแบบครบสมบูรณ์แบบนะครับโกนหนวดกันหน้าแบบมืออาชีพนะครับ นะมาชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ